สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Whispers by Breeze เสียงกระซิบของสายลมนะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องที่บางทีมันอาจจะอยู่ลึกๆในใจของหลายๆ คนเลย เรื่องของการที่เราอาจจะยังติดอยู่กับบางสิ่งบางอย่างในอดีต แล้วก็จะทำยังไงให้ใจของเราได้กลับมาสงบอีกครั้งหนึ่ง ผมเชื่อว่าหลายคนน่าจะเคยรู้สึกแบบนี้นะครับ มันเหมือนมีหนังเรื่องเก่าๆ ที่ฉายวนซ้ำไปซ้ำมาอยู่ในความคิดของเรา ไม่ว่าจะเป็นภาพ หรือคำพูดบางคำ มันคอยดึงเราให้กลับไปรู้สึกแบบเดิมๆอยู่เรื่อยๆ จนบางทีก็รู้สึกว่า เอ๊ะเราจะหลุดออกจากวงจรนี้ได้จริงๆหรอ ในการพูดคุยกันวันนี้ เราจะค่อยๆเดินทางสำรวจความรู้สึกนี้ไปพร้อมๆ กันนะครับ เริ่มตั้งแต่ทำความเข้าใจก่อนว่าไอ้ความรู้สึกหนักๆในใจเนี่ยมันมาจากไหน แล้วเราจะหาหนทางที่ทำให้ใจเราเบาสบายขึ้นได้อย่างไงบ้าง เอาล่ะครับ เรามาเริ่มกันที่จุดแรกสุดเลย คือการทำความรู้จักกับสิ่งที่เรียกว่า การครุ่นคิดครับ มันเป็นเหมือนกับดักทางความคิดที่คอยฉุดรั้งเราเอาไว้โดยไม่รู้ตัว คือสิ่งนี้มันไม่ใช่แค่การคิดทบทวนเรื่องราวธรรมดานะครับ แต่มันคือการที่เราจมดิ่งลงไปในความรู้สึกแย่ๆ คิดวนไปวนมาถึงสาเหตุถึงผลลัพธ์ของมัน แต่กลับหาทางออกไม่ได้เลย อธิบายให้เห็นภาพก็คงเหมือนล้อรถที่มันหมุนฟรีอยู่ในหลุมโคลนนั่นแหละครับ การติดอยู่ในวังวนความคิดแบบนี้เนี่ย ผลกระทบมันร้ายแรงกว่าที่เราคิดไว้อีกนะครับ มีงานวิจัยที่ชี้ให้เห็นชัดเจนเลยว่า มันไม่ได้แค่บั่นทอนสุขภาพจิตใจของเรานะ แต่ยังส่งผลเสียโดยตรงกับร่างกายด้วย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการนอนหลับยากไปจนถึงเรื่องความดันโลหิตเลยทีเดียว แล้วทีนี้พอการครุ่นคิดของเราเนี่ย มันไปมุ่งเป้าอยู่ที่ความเจ็บปวดที่เคยได้รับจากคนอื่น มันก็มักจะค่อยๆ ก่อตัวกลายเป็นความรู้สึกขุ่นเคืองฝังใจ หรือที่บางทีเราเรียกว่าความแค้น ที่เราต้องคอยแบกรับมันเอาไว้ครับ การที่เรากอดความโกรธแค้นเอาไว้เนี่ย มันก็ไม่ต่างอะไรกับการผูกตัวเองไว้กับอดีตที่มันเจ็บปวดเลยนะครับทำให้เราไม่สามารถมีความสุขกับปัจจุบันได้เต็มที่ แต่ในทางกลับกัน การปล่อยวางก็เหมือนกับการที่เราค่อยๆ ปลดล็อกโซ่ตรวนนั้นออก เปิดโอกาสให้ใจเราได้เยียวยา แล้วก็ก้าวเดินต่อไปข้างหน้า สิ่งที่สำคัญมากๆเลยก็คือ ภาระทางอารมณ์ที่เราแบกเอาไว้เนี่ย มันไม่ได้ส่งผลแค่กับตัวเราคนเดียวนะครับ แต่มันยังสามารถแผ่กระจายออกไป ไปกระทบความสัมพันธ์กับคนรอบข้างได้ โดยเฉพาะกับคนในครอบครัวของเราเอง แล้วบางทีเราอาจจะสร้างบาดแผลส่งต่อไปโดยที่เราไม่รู้ตัวด้วยซ้ำ เมื่อเราเห็นแล้วนะคะว่าการยึดติดมันมีราคาที่ต้องจ่ายสูงขนาดนี้ ก็อาจจะมีคำถามตามมาว่า แล้วทางออกคืออะไรล่ะคำตอบนั้นอาจจะซ่อนอยู่ในคำที่ดูเรียบง่าย แต่ว่าทรงพลังมากๆคำหนึ่ง นั่นก็คือการให้อภัยครับ ตรงนี้เราต้องทำความเข้าใจกันก่อนนะครับว่า การให้อภัยเนี่ยมันไม่ใช่การที่เราบอกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นถูกต้อง หรือไม่ใช่การที่เราลืมความเจ็บปวดนั้นไปเลยนะครับ แต่มันคือการตัดสินใจของเราเอง ที่จะปลดปล่อยตัวเราเอง ออกจากความทุกข์นั้น เพื่อให้ใจของเราได้เป็นอิสระจริง ๆ เพราะฉะนั้นการเลือกที่จะให้อภัยเนี่ยมันเปรียบเสมือนการที่เรากำลังดูแลหัวใจของตัวเองอยู่นะครับ ซึ่งก็มีข้อมูลทางวิทยาศาสตร์ยืนยันเลยว่ามันส่งผลดีมากๆเลยทั้งกับสุขภาพจิต แล้วก็ยังส่งผลต่อเนื่องมาถึงสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงขึ้นของเราด้วย แน่นอนครับว่าการให้อภัยมันอาจจะไม่ใช่เรื่องง่ายเลย แล้วก็ไม่ใช่สิ่งที่เราจะทำได้สำเร็จภายในวันเดียว แต่ว่าเราสามารถค่อยๆเริ่มต้น เดินทางบนเส้นทางสายนี้ได้นะครับ ทีละก้าวไปพร้อมๆกัน การเดินทางนี้มันไม่มีทางลัดหรือว่าเวลาที่กำหนดไว้นะครับ แต่ละขั้นตอนคือการค่อยๆทำความเข้าใจความรู้สึกของตัวเราเอง และเลือกที่จะก้าวเดินไปข้างหน้า เพื่อไปสู่ความสงบในใจของเราเอง และท้ายที่สุดแล้วไม่ว่าเส้นทางนี้จะยาวนานแค่ไหนก็ตาม ปลายทางของมันก็คือ การที่เราได้กลับมาดูแลความสัมพันธ์ที่สำคัญที่สุดในชีวิต นั่นก็คือความสัมพันธ์กับตัวเราเองครับ มันอาจจะเป็นการแสดงความรัก ความเมตตาต่อตัวเองที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเลยก็ได้นะครับ คือการที่เราเลือกที่จะวางภาระที่มันหนักอึ้งลง เพราะว่าจริง ๆ แล้ว ภาระนั้นมันอาจจะไม่เคยเป็นของเรามาตั้งแต่แรกอยู่แล้ว คำถามนี้คงไม่มีใครตอบได้ดีเท่ากับตัวของเราเองหรอกครับ และไม่ว่าเราจะเลือกคำตอบไหน หรือว่าจะใช้เวลานานเท่าไหร่ ก็ไม่มีคำว่าผิดหรือถูกเลย หวังว่าเนื้อหาในวันนี้จะช่วยจุดประกาย แล้วก็มอบความรู้สึกดีๆ ให้ได้บ้างไม่มากก็น้อยนะครับ หากต้องการเนื้อหาที่ช่วยดูแลและทำความเข้าใจจิตใจแบบนี้อีก สามารถติดตามเรื่องราวอื่นๆ จากช่อง Whispers by Breeze ของเราได้เสมอเลยนะครับ ขอบคุณครับ
หากชอบตอนนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่ง ติดตามพอดแคสต์ของเราในตอนต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้ Whisper Podcast by Breeze เสียงกระซิบของสายลม ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ